นี่นะคะ มะม่วงของเราที่ทำการแช่อิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราจะมาเทสกันว่า จะเป็นอย่างไร ชิมเลยดีกว่านะคะ อืม กรอบมาก ไม่หวานมาก มีเปรี้ยวนิดนึง แล้วก็มีรสเค็มนิดนึง สรุป ผ่านค่ะ อร่อยมากเลย สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเราอีกแล้วนะคะ ในช่อง E san Channel ไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรมากเลยนะคะ วันนี้เราจะพาไปทำมะม่วงแช่อิ่มกันเลยนะคะ ถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ไปเลยดีกว่าค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราแช่น้ำเกลือเสร็จนะคะ หนึ่งคืน แล้วเราก็จะมาต่อด้วยแช่น้ำปูนใสหนึ่งคืนนะคะ น้ำปูนใสของเรานี่ละลาย ปูนใสละลายน้ำ แล้วรอให้น้ำ อ่า อะไรนะ ปูนใสละลายตกลงไปก่อน เหลือแต่น้ำใสๆนะคะ แล้วเราค่อยเทลงไปแช่อีกหนึ่งคืนนะคะ เราจะแช่น้ำปูนใสนะคะ ในมะม่วงนี่แช่ไว้หนึ่งคืนนะคะ แล้วก็ต่อไปเราก็จะไปต่อด้วยน้ำเชื่อมเป็นน้ำสุดท้ายเนาะค่ะ แช่ไว้อย่างนี้เลย ปิดฝานะคะ หนึ่งคืนค่ะ เทน้ำเชื่อมไปเลยนะคะ เทให้ท่วม มะม่วงของเราเลย เสร็จเรียบร้อย ปิดฝาไว้นะคะ ประมาณไม่เกินอาทิตย์หนึ่งเราก็สามารถกินได้แล้ว นี่คือมะม่วงแช่อิ่ม เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าใครที่ ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ หรือว่าใครจะเอาไป ทำที่บ้านกินเองก็ได้นะคะ ในเมนูถนอมอาหารของเรา ค่ะ วันนี้ก็ไปแล้วนะคะ ถ้าใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ